สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตั๊กแตน ชลดาเปย์ตัวเองหนักมากเข้าร้านเดียวจ่ายสองแสนกว่าไม่รู้ไปโกรธใครมานักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตน ชลดาถึงกับระบายความโกรธด้วยการไปช็อปร้านทองได้มาครบสร้อยคอหนักสองบาทสร้อยข้อมือหนักห้าบาทต่างหูหนักห้าสิบสตางค์ราคารวมกันเบาๆ สองแสนกว่าบาททั้งนี้เจ้าตัวยังเขียนแคปชั่นประกอบอีกว่าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าใครไม่รักเราเราก็รักตัวเองสิคะเบาๆ สองแสนกว่า งานนี้ผู้สื่อข่าวข่าวสดออนไลน์ต่อสายตรงถึงนักร้องสาวถามถึงสาเหตุที่เปย์ตัวเองหนักขนาดนี้นักร้องสาวเผยว่าเป็นความตั้งใจใหม่ของแตนเราทำคอนเทนต์กับตัวเองว่าถ้าต่อไปนี้ถ้าเรารู้สึกไม่ดีกับใครก็ตามกับญาติกับแฟนหรือว่าอะไรก็ตามถ้าเรารู้สึกแบบนั้นรู้สึกโกรธรู้สึกโมโหรู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกว่าเขาไม่รักเราเราต้องรักตัวเองเปย์ตัวเองให้อะไรก็ได้ขอให้ได้ให้ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเยอะมันคือความตั้งใจเมื่อวานก็รู้สึกว่าเราไปซื้อของให้ตัวเองดีกว่าครั้งนี้เปย์ให้ตัวเองหนักมากกว่า สองแสน กว่าบาทในครั้งเดียวแตนบอกว่านานๆทีค่ะแต่แคปชั่นทำให้หลายคนสงสัยงอนกับแฟนหรือเปล่าแตนบอกว่าอย่างที่บอกมันเป็นความรู้สึกกับใครก็ได้แต่ต้องถ้าเป็นเมื่อไหร่เราต้องรักตัวเองเปย์ตัวเองบางครั้งก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นสุนัขก็ได้ถ้ารู้สึกว่าวันนี้สุนัขไม่รักฉันคือมันแล้วแต่เปย์ตัวเองหนักสุดไหมแตนบอกว่าไม่นะอย่างเมื่อวานเราไปเดินดูสร้อยถ้าเราชอบเราก็ซื้อถ้าไม่ชอบเราก็ไปดูอย่างอื่นแต่บังเอิญไปเจอเส้นที่สวยและมันก็ดูเข้าเซ็ตกันดีนะเลยจัดตั้งแต่สร้อยข้อมือสร้อยคอต่างหูแตนบอกว่าเล็กๆค่ะไม่เยอะคนอื่นเขาซื้อเยอะเป็นเส้นเท่ารถไฟแต่อันนี้เล็กๆค่ะพอเสียตังก็รู้สึกว่าโล่งแตนเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนก็เป็นเราตั้งเป้าว่าเราจะรักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองบ้างเพราะปกติแตนก็ดูแลครอบครัวเราก็รู้สึกว่าบางครั้งก็เหนื่อยแบบนี้ญาติก็ไม่กล้าทำให้เราโกรธเดี๋ยวไม่งั้นเราก็จะทำให้เขาตกใจกับการเปย์ตัวเองของเราแตนบอกว่าจริงๆไม่อยากให้ใครมาทำให้เราโกรธแต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราต้องทดแทนให้กับตัวเองโดยที่เราไม่ต้องร้องขอจากใครเรียกว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะเปย์ให้กับตัวเองแล้วตั๊กแตนบอกว่าจริงๆแตนก็ไปให้ตัวเองมาตั้งนานแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรขนาดนั้นแต่อันนี้ตั้งเป้าว่าไม่ฉันจะต้องทดแทนให้กับตัวเองมันเป็นการสร้างเสริมพลังใจค่ะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันต้องเปย์ตัวเองแล้วล่ะตั๊กแตนบอกว่าเพราะว่าไม่มีใครเปย์ให้เราเราก็ต้องเปย์ให้ตัวเองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ